Please do not smoking in any area of the train. Thank you for your cooperation.
หลวงพระบาง เวลา 10 โมง 39 นาที 2 ชั่วโมงกับ 39 นาทีเนาะพี่น้อง ถือว่าไวพอสมควร รถไฟธรรมดา อุดมไซไปบ่อเต็น โอ้ถือว่าสะดวกสบายเนาะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกับ 39 นาที ผู้โดยสารนะหลายขนาดเลยนะ แต่นี้เข้าไปหาเทศบาลนครหลวงพระบาง กับบ่ไกลเพราะว่าใดเนาะ ค่ารถโดยสารน่าจะประมาณถ้าเป็นรถตู้รถอย่างโดยสารน่าจะประมาณ 30 กว่าพันกีบแหละ
ฟ้าฝน
บ่แฮง
นี่รถไฟลาวขี่ได้
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้บาวซอนอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ คลิปนี้บาวซอนมีแผนที่จะเดินทางไปยามบ้านเกิดอยู่ที่หลวงพระบางเนาะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถไฟความไวสูง
ตรงแม่เขาเจ้าขัดหมดหมด
อยู่ที่สถานีรถไฟ นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
มีกล้องวิดีโอ
มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิมีคนขึ้นรถไฟหลายบ่เพราะบ่าวสอนมาเที่ยวตอนเช้าวันจันทร์ที่ 8 เดือน 8 ปี 2022 เนาะ มื้อนี้อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ก็มีฝนตก ฝนตกลิ้นเนาะพี่น้องเอ้ย บางบ่อนก็มีน้ำท่วมขังเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดสถานีรถไฟ
ว่า
นครหลวงเวียงจันทน์แล้วเนาะ
เราลงไปส่งเราอ่ะ
นี่ก็เป็นครั้งทำอิฐของบ่าวซอนที่สิได้ขี่รถไฟความไวสูงเนาะ บ่เคยขี่จักเทื่อเนาะ รู้สึกตื่นเต้นขนาดพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ฮอดสถานีรถไฟแล้วเนาะ ฝนยังตกลิ้นบ่เซาอยู่เนาะ โอ้มื้อนี้ก็มีคนโดยสารหลายพอสมควรเนาะ สังเกตเบิ่งรถพี่น้อง รถจอดเต็มเลยเนาะ บ่าวซอนจองปี้ว่าสิขี่รถไฟความไวสูง ที่รถที่เป็นหัวกระสุนสีแดงเนาะ แต่ว่าบ่ทันปี้หมดก่อนเนาะ ก็เลยได้แต่ปี้รถไฟธรรมดาเนาะ แต่ว่าความไวก็แล่นรุดลื่นกันประมาณ 30 นาที
คนขายเครื่อง
เกือบซ้ำกัน
อยาก
คนหลายได้คนหลาย
อยาก
เอ้ยมีผู้สาวงามๆสองคนหน้าประตูนี่สวย
ใส่ผู้สาวงาม
เนาะ
เออ
ตอนนี้บ่าวสอนก็มาฮอดสถานีรถไฟลาวจีนนครหลวงเวียงจันทน์แล้วเนาะ วันนี้มีแผนที่เดินทางเมื่อหลวงพระบางเมื่อยามบ้านเกิดพี่น้อง เมื่อผู้เดียวเนาะ ไฟสิออกแล้วพี่น้อง เข้าไปเช็คอินก่อน อันนี้เป็นสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ วันนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตก คนโดยสารก็หลายแต่เขาจะเข้าในก่อนแล้วเนาะ บรรยากาศ ทางด้านหน้าก็สิมีร้านขายเครื่องเนาะ เดี๋ยวนี้เป็นบอลเช็คอิน
ลูกค้าท่านใดเดินทาง8 โมงไวเลยเด้อเจ้า ตู้เบอร์ 3เด้อ ตู้เบอร์ 5เด้อเจ้า
ฟ้าวเนาะพี่น้องมาซ้ายเนี่ย มาสอนนางตู้เบอร์ 5ขี่รถไฟธรรมดาเนาะพี่น้อง รถไฟความไวสูงตีหมดก่อนเนาะมาบ่ทัน ต้องไวแล้วพี่น้องโมงเป็นโมงเนาะรถไฟ บ่คือรถธรรมดา ผู้คนที่กำลังจะ เดินทางขึ้นรถไฟเนาะ คนหลายขนาดพี่น้องมีทั้ง นักท่องเที่ยวคนลาวคนไทย คนต่างประเทศเนาะ ตู้เบอร์ 5เรียนคิวเข้าพี่น้อง เรียนคิวเนาะเข้าตู้ บ่นั่ง13บ่
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ
ไปทางคนนี้เลี้ยวซ้าย
โดย โอ้คนหลายครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปห้องผู้โดยสารเนาะป๊าดโธ่คนเต็มพี่น้องเอ้ยนี่ คนเต็มนะ เต็มทุกเบาะนั่งนะบ่
หลวงพระบาง
มีบ่อนว่างเลยเนาะเต็มเลยบรรยากาศภายในรถไฟ ขบวนธรรมดา แต่บ่ธรรมดาพี่น้อง มีความไวสูสีกับรถไฟ หัวกระสุนสีแดงเนาะนี่ตอนนี้รถก็เริ่มออกแล้วเนาะ มีฝนตกลิ้นเนาะอยู่ข้างนอกนี่น้ำท่วมขังเต็มทุ่งนา บรรยากาศอยู่ ภายในห้องโดยสารก็สิประมาณนี้เนาะ
ตกบ่นี่
จะสิได้เห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติหรือบ่เนาะ ฝนตกรินตลอดทาง ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วพี่น้องน้ำท่วมทุ่งนา อยู่แถว ชานเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ บรรยากาศก็ คักขนาดพี่น้องเลยนะ รถไฟ ความไวธรรมดา ผู้โดยสารเต็มนะมีทั้งคนลาวคนไทยคนเวียดนาม ฝรั่งอังกฤษก็มีเนาะ ตอนนี้ฝนยัง ตกรินบ่ขาดสาย ตอนนี้ขบวนรถไฟกำลังจะเดินทางมาไปฮอด เมืองโพนโฮงเนาะ แขวงเวียงจันทน์ฮอดเมืองโพนโฮงแล้วพี่น้องเนาะ ใช้เวลาบ่ฮอดชั่วโมง ฮอดสถานีเมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์ตอนนี้ สิมาจอดอยู่นี่ประมาณ 3-4 นาทีเนาะเอาผู้โดยสารลงแล้วก็ผู้โดยสารขึ้น นี้ รถไฟจะเดินทางออกจากสถานีเมืองโพนโฮงแล้วเนาะ มุ่งหน้าสู่เมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทน์ นี่ฟ้าเริ่มเปิดเนาะเห็น
ผู้โดยสารทุกท่าน ขบวนรถไฟใกล้จะฮอดสถานีวังเวียงแล้ว
วิวข้างนอก งามขนาด
ผู้โดยสารทุกท่านที่จะลงรถ
ตอนนี้ขบวนรถไฟ
กรุณากຽມສຳພາລະ ຂອງ ທ່ານໄວ້ໃຫ້ ດີກ່ອນຈະລົງ ລົດ
ได้เดินทางมาฮอด เมืองวังเวียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ແລະ ລະມັດລະວັງ ຂະນະທີ່ ກ້າວລົງຈາກລົດ ເພື່ອ ຫຼີກລ່ຽງ ການເກີດອຸບັດຕິເຫດ ສະບາຍດີຜູ້ ໂດຍສານທຸກທ່ານ ຂະນະນີ້ຂະບວນ ລົດໄຟ ໃກ້ຈະຮອດ ສະຖານີວັງວຽງແລ້ວ ທ່ານທີ່ຈະລົງລົດ ກະລຸນາກຽມສຳພາລະຂອງທ່ານໄວ້ໃຫ້ດີກ່ອນຈະລົງລົດ ແລະ ລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວລົງຈາກ The train is arriving at Vangvieng Station.
ใช้เวลาอยู่ประมาณ ชั่วโม งหนึ่งกับ 25 นาที
If it is your station arrival, please take all your belongings and get ready to get off the train.
ตอนนี้รถไฟจะเดินทางมาฮอดสถานีเมืองวังเวียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กะสิมุ่งหน้าสู่เมืองกาสี แล้วก็เดินทางไปต่อที่หลวงพระบางเนาะ ตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิด สามารถเหลียวเห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสองฟากข้างได้แล้วเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติ เขตเมืองกาสีนี่เข้าสู่เขตเมืองกาสีแล้วพี่น้อง บรรยากาศสวยสดงดงามเนาะวิวสองข้างทาง
ສະບາຍດີຜູ້ໂດຍສານທຸກທ່ານ ຢູ່ໃນລົດໄຟຂະບວນນີ້ແມ່ນຫ້າມບໍ່ໃຫ້ສູບ ອາຊຽນ的配合。 Ladies and gentlemen, smoking is banned all parts of the train. Please do not smoking in any area of the train. Thank you for your cooperation.
ตอนนี้รถไฟได้เดินทางมาฮอดเขตแขวงหลวงพระบางแล้วเนาะ วิทย์จากเมืองกาสีต่อใส่แขวงหลวงพระบางส่วนหลายจะเป็นอุโมงค์เนาะ
ພະບາງ ແລ້ວ ຮຽນ ຜູ້ໂດຍສານ ທຸກທ່ານທີ່ຈະ ລົງລົດ
บ่สามารถแนมเห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติได้
ກະລຸນາກຽມ ສຳພາລະ ຂອງທ່ານໄວ້ໃຫ້ດີ ກ່ອນຈະ ລົງລົດ
คล้ายๆคือขี่รถไฟใต้ดิน
ແລະ ລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວລົງ ຈາກລົດ
จนมาฮอดเมืองเชียงเงินจึงสามารถแนม
ເພື່ອ ຫຼີກລ່ຽງ ການເກີດ ອຸບັດຕິເຫດ
เห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติได้พี่น้องตอนนี้
ສະບາຍ ດີ ຜູ້ໂດຍສານທຸກ ທ່ານ ຂະບວນລົດໄຟໃກ້ ຈະຮອດ ສະຖານີ ຫຼວງພະບາງ ແລ້ວ
รถไฟเนาะได้เดินทางมาฮอดสถานีหลวงพระบางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะใช้เวลาอยู่ประมาณ
ຮຽນ ຜູ້ໂດຍສານທຸກ ທ່ານ ທີ່ຈະ ລົງລົດ ກະລຸນາກຽມ ສຳພາລະຂອງທ່ານ ໄວ້ໃຫ້ດີກ່ອນຈະ ລົງລົດ
2 ชั่วโมงกับ 39 นาทีเนาะถือว่าไวพอสมควร
ແລະ ລະມັດລະວັງ ຂະນະທີ່ກ້າວລົງ ຈາກລົດ
อันนี้เป็นรถไฟธรรมดา
ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງ ການເກີດ ອຸບັດຕິເຫດ
ถ้าเป็นรถไฟไวนี่ จะ
女士们、先生们，
ฮอดไวกว่านี้เนาะ
列车马上就要到达琅勃拉邦车站了，请在琅勃拉邦车站下车的旅客。
สถานีหลวงพระบางฮอดและเด้อเจ้ารบกวนลงไปลงไปนิดนึงเลยเด้อ
โอ้โหพี่ฮอดสถานีหลวงพระบางแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะใช้เวลาอยู่ออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณ8 โมงเนาะตอนนี้ฮอดสถานีหลวงพระบางเนาะเวลา 10 โมง 39 นาที2 ชั่วโมงกับ 39 นาทีเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่าไวพอสมควรรถไฟธรรมดา แต่ว่ามีความไวสูสีกันเนาะสูสีครับรถไฟความไวสูงที่เป็นสีแดงเนาะพี่น้องเลยอันนี้เป็นผู้โดยสารที่เตรียมที่จะขึ้นเครื่องเนาะไปอุดมไซไปบ่อเต็นคนลงอยู่หลวงพระบางนี่ก็หลายนักท่องเที่ยวเนาะชาวลาวคนลาวคนไทยฝรั่งเวียดนามก็หลายพอสมควรคนหลายพี่น้อง โอ้ถือว่าสะดวกสบายเนาะ ใช้เวลา2 ชั่วโมง 39 นาที ฮอดสถานีหลวงพระบาง บ่าวสอนมีแผนที่จะเดินทางเมื่อยามบ้านเกิดเนาะ อยู่ที่เมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางใกล้กับเมืองง่อยเนาะแล้วก็สิไปเที่ยวเมืองง่อยนำ ผู้โดยสารเนี่ยหลายขนาดเลยนะ สุดยอดเลยพี่น้องเนาะมันสะดวกสบาย ไปไวมาไวฮอดไว ผู้โดยสารเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเอาให้พี่น้องเบิ่งเอาว่าผู้โดยสารน้อยหรือหลายเนาะ คนที่มาขี่รถไฟ ความไวสูงลาวจีน มีทั้งคนลาวคนไทยคนเวียดนาม ฝรั่งอังกฤษเยอรมันมีหมดเนาะ หลายเลยพี่น้อง ทมิตรบางสอนจองรถไฟความไวสูงที่ รถที่เป็นสีแดงนะแต่ว่า จองบ่ทันเนาะมันเต็มก่อนก็เลยขี่รถขบวนธรรมดา แต่ก็ไวพอสมควรเนาะพี่น้องเลยนะ วันนี้มีนักท่องเที่ยวเนาะมาเที่ยวที่หลวงพระบางหลายพอสมควรขนาดวันนี้เป็นวันจันทร์พี่น้อง บ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์บ่แม่นวันพักเนาะเป็นวันจันทร์ได้มั้ยนี่ วันจันทร์วันที่8เดือน8ปี2022คนยังหลายขนาดนี้ สุดยอด ทางออก ฮอดสถานีหลวงพระบางแล้วพี่น้อง ฮอดหลวงพระบางแล้วบัดนี้ บรรยากาศอยู่ที่ แขวงหลวงพระบางพี่น้อง ลงลิฟต์ก็ได้เนาะหรือว่าสิลงขั้นไดก็ได้เนี่ย สุดยอดพี่น้อง ถือว่าสะดวก ว่องไวเนาะ ผู้ใดที่จะมาเที่ยว ตอนแรกกลับก็ได้เนาะเพราะว่าเที่ยวแรงเพิ่นไปฮอดบ่เต็นเพิ่นก็กลับมาเนาะ นี่เป็นสถานีหลวงพระบางในสถานีใหญ่ขนาด รถโดยสาร มารับ แขกนักท่องเที่ยวมันอยู่ด้านลุ่มเนาะ มีทั้งรถตู้รถสามล้อรถตุ๊กๆแล้วแต่ รถตู้ก็หลาย ไปถ่ายรูปก่อนพี่น้อง โอ้รู้สึกตื่นเต้น สอน รู้สึกตื่นเต้นหลายเนาะอันนี้เป็นครั้งทำอิฐหรือเป็นครั้งแรกที่ได้ขี่รถไฟความไวสูงเนาะ บ่เคยขี่รถไฟจักเทื่อ ครั้งทำอิฐเลยเนาะ ถ่ายรูปก่อน ถ้าว่าเราขี่รถโดยสารธรรมดาหรือว่ารถเมล์นี่จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 13 หรือ 14 ชั่วโมงเนาะ หรือว่าประมาณ 10 ชั่วโมงก็แล้วแต่ความไวแต่ ถ้าว่าขี่รถไฟนี่ 2 ชั่วโมงปลายพี่น้องเลยถือว่าโอ้สุดยอดแหละเนาะ ความไวความสะดวก ทั้งปลอดภัยพร้อมเนาะ โอ้ครับ แต่นี้เข้าไปหา เทศบาลนครหลวงพระบาง กับบ่ไกลเพราะว่าใดเนาะ ค่ารถโดยสารน่าจะประมาณถ้าเป็นรถตู้รถอย่างโดยสารน่าจะประมาณ30 กว่าพันกีบแหละ บ่แพงปานใดบ่สอนก็บ่แน่ใจประมาณ 35,000 กีบพี่น้องเอ้ย เนาะ ทริปนี้บ่าวสอนมีแผนที่จะ พยายามบ้านเกิดเนาะเมื่อบ้านเกิดนั่นแหละอยู่ที่เมืองลำบาก แขวงหลวงพระบางติดกับเมืองงอยแล้วก็สิพาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวทางเมืองงอยแน่เนาะ ทางอยู่ในตัวเมืองนครหลวงพระบางนี่ก็สิบ่ได้เลาะหลายปานใดพี่น้อง เนาะรอติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนได้เนาะอยู่ที่ช่อง บ่าวสอนออนทัวร์ Channel เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มอนี้บ่าวสอนก็สิขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่หรือว่าคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนมาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี